สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirlstarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเค้กเช่นเคย แล้วก็คลิป Situationship นะคะ อี พี ที่ หนึ่งร้อยสอง นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาสับไพ่แล้วก็อ่านกันอีกเช่นเคยนะคะ เป็นเรื่องราว แต่ว่าสำหรับนี้เนี่ย พอดีว่าเขามีแค่ กี่ใบนะ ยี่สิบสอง ใบนะคะ ไพ่ Major Arcana นะคะ เราจะอ่านหมดเลยนะคะ ก็ อันนี้เนี่ยก็เป็นไพ่ที่เค้กจะปล่อยเหมือนกันนะคะ สามารถติดตามได้ใน Shopee เนาะ ที่เดิมแหละที่เคยปล่อยไพ่รอบที่แล้วนะคะ ที่แบบส่งต่อนะคะ โอเค เราจะให้ไพ่เล่าเรื่องอีกเช่นเคย ดูซิว่าวันนี้เอาวางไว้นี่ได้ไหม ว่าวันนี้จะเป็นเรื่องราวของใครอะไรยังไงนะคะ ถ้าเรื่องมันน่าสนใจ เดี๋ยวเค้กจะทำ extended reading แต่ถ้าไม่ก็ ก็อาจจะไม่ได้ทำนะคะ เราลองดูเนาะ อาจจะเป็นเรื่องราวของคุณของเค้กของใครก็ได้นะคะ แต่ถ้ามันไม่ใช่เนี่ย ก็อย่าพยายามให้มันเป็นเรื่องของคุณนะ เดี๋ยวเครียดนะคะ แต่ถ้ามันดีนะคะ เค้กก็ขอให้เป็นเรื่องของทุกคนเลยนะคะ ปกติไพ่สองเนี้ย ไพ่สองใบเนี้ยคือคู่กันนะ หมายถึงว่าไพ่เขาคู่กันนะคะ เป็นคู่กัน แปลกจัง เขาอาจจะเคย คนคนนี้เหมือน เหมือนเคยคบหาหรือเคยอยู่ใน ความสัมพันธ์ที่เป็น long term relationship อะค่ะ คบมานานหลายปีเลยแหละ หรืออาจจะเคยแต่งงานมาก่อน แต่ตอนเนี้ยเหมือนชีวิตมีปัญหา หรือว่าเลิกลากับคนรัก หรือกำลังจะหย่า ในขณะที่ตัวคุณเป็นคนที่ มีคติหรือว่าถือตั้งมั่นเลยว่าฉันจะไม่เป็น คนในความลับ เป็นกิ๊กหรือว่าเป็นเมียน้อยของใครเด็ดขาด ฉัน ฉันจะไม่เป็น คือตัวคุณจะมีทัศนคติว่าฉันต้องเป็น คนเดียว the one and only แต่ไม่ใช่ number one นะ คุณไม่ได้อยากเป็นที่หนึ่ง เพราะไม่ได้ต้องการให้เมียที่สอง แต่คุณต้องการเป็นหนึ่งเดียวเท่านั้น ถ้าคุณจะมีคนรักหรือมีคู่ เขาอยู่ในช่วงที่ประนีประนอม กับ คนรักของเขา ที่อาจจะคบกันมานานหรือแต่งงานกันได้ค่ะ อย่างที่บอกว่า energy เหมือนคนที่กำลังจะหย่า อยู่ในช่วงที่กำลังจัดการปัญหา และกำลังเกลี้ยกล่อมหรือว่าพูดคุยกันว่า เออ มันมีอะไรที่ยังสามารถปรับได้อีกไหม ถ้าไม่ได้ความสัมพันธ์มันก็ต้องจบแหละ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ แล้วถ้าจะจบเนี่ย เราจะแบ่งนั่นแบ่งนี่กันยังไง ใครจะย้ายออกบ้านจะยังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือหลายอย่างมาก มันมีเรื่องเกี่ยวกับเอกสาร paper กฎหมาย อะไรอย่างเงี้ย เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย สิ่งที่ลงทุนลงแรงร่วมกัน เงิน ในขณะที่ตัวคุณเนี่ย energy คุณเป็นเหมือนกับ คุณรู้สึกว่าคุณอาภัพรัก นี่ฉันเกิดมาฉันจะมีคู่ไหมเนี่ย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณ คุณรู้สึกว่าคุณไม่ประสบความสำเร็จในความรัก และมันจะมีใครสักคนที่เกิดมาเพื่อคุณจริงๆไหม เมื่อไหร่ที่คุณจะได้เจอคู่หรือคนที่เป็นของคุณจริงๆสักที เค้กรู้สึกว่าตอนเนี้ยเหมือนคุณยังไม่เคยเจอกันเลย หรือคุณอาจจะเจอกันแล้ว แต่ตอนนี้แยกกัน เพราะว่าคุณรู้ว่าเขามีคนของเขาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันเป็นช่วง separation แล้วคราวนี้เนี่ย มันเหมือนกับ ตัวคุณน่ะ มีความคิดที่ว่าคุณไม่อยากเป็นกิ๊กเขาหรือเป็นภรรยาน้อยหรืออะไรอย่างงี้เนาะ มันเลยทำให้คุณถอยออกมา แล้วมันเหมือนคุณไม่ได้รอคนคนนี้ หรือคุณอาจจะยังไม่เคยเจอเขาแล้ว เอ่อ ยังไม่เคยเจอเขา แล้วทีนี้มันทำให้คุณสงสัยว่าเนื้อคู่คุณอยู่ไหนเกิดหรือยัง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ เครู้สึกว่าคนเนี้ยเขาอาจจะเป็นคนของคุณก็ได้ แต่คุณยังไม่ได้สานสัมพันธ์กันในเชิงว่าเป็นคนรักกัน หรือว่าเป็นแฟนกันนะคะ เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก มากๆ อาจจะเป็นคนที่หุ่นดี หรือหน้าตาดี หรือหน้าที่การงานดี อะไรสักอย่างหนึ่งอะที่เป็นเสน่ห์ที่แบบดึงดูดให้คนเข้ามารักมาชอบเขา แต่ตัวเขายังไม่ได้อยากที่จะมีความสัมพันธ์ใหม่ๆ หรือสานสัมพันธ์ใหม่ๆ เพราะชีวิตเขายังอยู่ในช่วงนี้ค่ะ ปรับตัวเปลี่ยนแปลงเรื่องของการเลิกกับคนเก่าเนี่ย เออ แต่เขา เขาจัดการเรื่องพวกเนี้ยแบบเงียบๆ ไม่ได้เป่าประกาศให้ใครรู้ ไม่ได้ เขาจัดการเรื่องส่วนตัวแบบเงียบๆ ภาพที่คนอื่นที่มองเข้ามาจะเห็นแค่ดวงดาวสีเหลืองเนี่ย เขาจะไม่เห็นสีขาวๆเนี่ย จะไม่เห็นปัญหาว่าคนเนี้ยชีวิตมีปัญหาหรือเจออะไรอยู่ หรือกำลังผ่านเรื่องราวอะไรอยู่ในชีวิตหนักๆ จะไม่มีใครรู้ แต่ตัวเขารู้ ทุกคนจะเห็นว่าเขาเหมือนเป็นคนโสดที่มีเสน่ห์ มีแต่คนเข้าหาเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ ในขณะที่ตัวเขาเนี่ยไม่สนใจใครนะ คนที่เข้ามาสนใจเขาเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมว่าเขาก้มลงมองแต่น้ำ คือเขากำลังเคลียร์เรื่องหลายๆอย่างรวมทั้งใจเขาด้วย ในขณะที่ตัวคุณก็คือ คุณหม่นหมอง คุณไม่สดใส คุณรู้สึกว่าชีวิตฉันมันเซ็งกระตายมันไปเรื่อยๆอะ แบบที่ว่ามันไม่ ไม่ค่อยแฮปปี้อะค่ะ เพราะคุณรู้สึกเหมือนคุณขาดอะไรไป แล้วคุณต้องการอะไรบางอย่าง เข้ามาในชีวิตเพื่อสร้างสีสันอะไรบางอย่าง ทั้งที่คุณรู้สึกว่า เออ คุณก็ไม่ได้ขาด คุณก็มีครบ แต่บางอย่างมันหายไป เหมือนมันขาดไปอะ แต่ไม่รู้ว่าอะไร ซึ่งหนึ่งในนั้นแหละ คุณก็จะลึกๆ คุณจะแบบ เออ หรือฉันต้องการแฟนวะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่คุณก็แบบไม่เป็นไรก็อยู่ได้ แต่ แต่มันจะมี passion หรือความสุขบางประการที่มันหายไป อืม ตัวเขารู้สึกว่าเขายังเคลียร์เรื่องเก่าๆไม่เสร็จ ไม่ว่าจะเป็นใบหย่าทรัพย์สมบัติหรืออะไรก็ตามที่เป็นเรื่องครอบครัวเนี่ยค่ะ เขายังเคลียร์ไม่เสร็จยังเคลียร์ไม่จบ เขาก็เลยไม่อยากที่จะรับปัญหาอะไรเข้ามาเพิ่ม ในขณะที่ตัวคุณน่ะเห็นไหมว่าไพ่กลับหัวหมดเลย เหมือนตอนเนี้ยคุณชีวิตคุณหยุดนิ่งอะค่ะ หยุดนิ่งแบบ ไม่ได้หยุดนิ่งทุกเรื่อง แต่มีเรื่องเรื่องหนึ่งหรือสองเรื่องเนี่ยแหละ ที่มันนิ่งอยู่ มันไม่ไปหน้ามาหลังอะ ต่อให้คุณพยายามจะขยับซ้ายขยับขวามันก็ไม่ขยับ ถ้ามันคือเรื่องของความสัมพันธ์กับคนคนนี้ มันยังไม่ขยับเพราะอะไร เพราะตัวเขายังไม่ได้อยากจะ involve หรือว่ายุ่งเกี่ยวกับคุณ หรือไม่ได้อยากที่จะดึงคุณเข้ามาอยู่ในปัญหาของเขา เขาผลักคุณออก มีเส้นกลางๆกั้นไว้อะค่ะ เนี่ย คุณเลยทำอะไรไม่ได้สักอย่าง โอเค อ่ะ ว่าแล้ว คราวนี้เนี่ย เขาหลังจากที่ตัวเขาเคลียร์ตัวเองเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ คือหมายความว่าเคลียร์ทั้งใจ เคลียร์ทั้งปัญหาเอกสาร คือถ้าเขาโสดสนิทแบบเรียบร้อยแล้ว จิตใจเขาไม่ได้ผูกติดหรือว่าเครียดเรื่องอะไรแล้วเนี่ย เขาจะเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง กับคนคนหนึ่ง ที่เขาแอบมอง แอบชอบ รู้สึกดีๆ เห็นแล้วว่าคนคนเนี้ย คนใหม่ที่เขาเจอเนี่ย คือคนที่น่าจะอยู่กับเขาไปได้ตลอด ถึงเราจะแตกต่างกันก็ตาม ผู้หญิงกับสิงโตเนี่ยแตกต่างกันอยู่แล้วเนาะ เขาเหมือนกับเจอรักแท้ที่ ที่รอมานาน ตอนที่ได้เจอคนคนนี้ ตัวคุณเนี่ย พอ พอถึงจุดที่มันหยุดนิ่งมาสักพักเนี่ยค่ะ มันจะมีจุดที่คุณสามารถปลดปล่อยตัวเองออกจากความน่าเบื่อหน่าย ความไร้สีสันบางอย่างนั้นไป มันจะเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่คนคนเนี่ย ก้าวออกมาจากหลุมดำที่เขาเคยกักตัวเองไว้อะค่ะ ก้าวออกมา มันเป็นช่วงเวลาเดียวกัน แล้วพอ พอเขาก้าวออกมา ออกมาจากโลกมืดของเขาเนี่ย แล้วก็ตัวคุณเนี่ยออกมาจากความเบื่อหน่าย ออกมาจากความ ความที่คุณรู้สึกว่า โอ๊ย ชีวิตฉันต้องการอะไรบางอย่าง ซึ่งน่าจะหมายถึงความรักคนรักคู่รัก passion หรือว่าเซ็กส์ คุณก็ได้เจอเขาพอดี มันเป็นช่วงเวลาที่ ที่เขาเริ่มต้นใหม่กับชีวิตตัวเอง แต่เขาไม่ได้คาดหวังนะ ว่ามันจะต้องมีใครคนใหม่หรืออะไรเงี้ย แต่พอเขาได้เจอคนเนี่ย เค้กมองว่าเป็นคุณที่เป็น The Fool เนี่ย ได้เจอโดยที่ไม่ได้คาดคิดว่าจะเจอคนคนนี้ ในขณะที่ตัวคุณเองอ่ะ คุณก็ไม่ได้คาดคิดว่าคุณจะได้เจอเขา เพราะอะไร เพราะคุณรอมาตั้งนานเนี่ย มันก็ไม่สมหวังสักที คือมันมีแต่แบบเรื่องที่น่าผิดหวัง หรือว่ามันไม่ได้ดั่งใจในเรื่องของความรัก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอคุณสองคนได้มาเจอกันเนี่ย มันดันแบบ เฮ้ย คนที่มันโอเค ที่มันเข้ากับเราได้ หรือว่าคนที่มันใช่เนี่ย มีอยู่จริง แล้วเขารู้สึกตั้งแต่แรกๆเลย ตั้งแต่ได้เจอคุณได้รู้จักคุณว่า คนเนี้ย คือคนที่เขาน่าจะอยู่ อยู่ อยู่ด้วยได้ไปได้ตลอดโดยที่ไม่เบื่อ แล้วก็เราไม่น่าจะมีปัญหากัน และคุณทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่ง แม้ว่ามันจะเคยพังมาแล้วในอดีต ในขณะที่ตัวคุณเนี่ย เพราะเขาอาจจะเคยมีอดีต หรือเขาอาจจะดู secretive หรือว่า เอ่อ secretive เอ่อ มีความลับ หรือมีสิ่งที่ไม่ได้บอกไม่ได้เล่าให้คุณฟังทั้งหมด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเลยทำให้คุณแบบรู้สึกแฮงก์ตัวเองไว้แบบเนี้ย ว่าถ้าคุณจะสานสัมพันธ์กับเขา แล้วคุณไม่ได้รู้เรื่องของเขาทุกเรื่องเนี่ย คุณจะไปกับเขาได้ ได้นานแค่ไหน รอดหรือไม่รอด เพราะคุณจะสงสัยตลอดเวลาว่า เอ๊ะ เรื่องนั้นยังไง เรื่องนี้ยังไง ทำไม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณมีคำถามเยอะนะ เกี่ยวกับคนคนเนี้ย เพราะเขาเป็นคนที่ไม่ใช่ว่าจะเอาเรื่องในอดีตทุกเรื่องมาเล่าหรือมาพูดให้ใครฟังค่ะ ขนาดตอนที่เขาแก้ปัญหาเขายังแก้ แก้คนเดียวเงียบๆเลย อืม ไม่บอกใครว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในชีวิตเขา มันเลยทำให้คุณยิ่งสงสัย ยิ่งมีคำถามเกี่ยวกับความสัมพันธ์เก่าๆ หรือเรื่องราวในชีวิตเขา คุณเนี่ยพร้อมมากนะ ที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์เพราะอะไร เพราะคุณไม่ได้มีอดีตที่มันไม่ค่อยแย่ คุณไม่มีเขาเรียกอะไรนะ ชนักติดหลัง ไม่มี baggage ไม่มีกรรมที่ไม่ดี ไม่มีอะไรที่แบบไม่พร้อมอะค่ะ The Fool เนี่ยคือคนที่พร้อมแล้ว และคุณพร้อมจริงๆ The Empress เนี่ยคุณพร้อมมาก พร้อมที่จะมีแฟน พร้อมสร้างครอบครัว พร้อมเดินหน้าในความสัมพันธ์เต็มที่เลยนะคะ material thing เนี่ยมีหมดเลยนะคะ เงินทอง คืออย่างที่เค้กบอกว่าคุณไม่ได้ขาดอะไร แต่คุณรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างที่หายไป เออ แต่ตัวเขาเนี่ย อย่างที่บอกว่าเขาเพิ่งออกมาจากอะไรเก่าๆที่มันพังไป เขาเสียบางสิ่งบางอย่างไปด้วยนะ รวมทั้งเงิน แล้วก็อาจจะเป็นทรัพย์สินหรืออะไรเงี้ยค่ะ มันเลยทำให้ไพ่ The Emperor เนี่ยกลับหัว เขายังไม่พร้อม มันเลยทำให้เขายังไม่พร้อมที่จะไปอยู่จุดเดียวกันกับคุณ คือมาแบบตกลงคบหาแต่งงานอะไรเงี้ยค่ะ ยัง แต่มันจะเป็นในอนาคตนะ เพราะคุณเป็นคู่กันนะคะ ตั้งแต่ไพ่คู่แรกที่ขึ้นมาแล้วนะคะ High Priestess กับอันนั้นที่ขึ้นมาคู่กันนะคะ เนี่ย เขารู้สึกว่าเขายังไม่พร้อม และเขายังต้องทำอะไรอีกหลายๆอย่าง เพื่อให้ตัวเองกลับมาตั้งตัวได้อีกรอบหนึ่งอะค่ะ ซึ่งเรื่องเหล่านี้เค้กรู้สึกว่าเขาไม่ได้อธิบายให้คุณฟังนะ เขาไม่น่าจะอธิบายให้คุณฟัง เพราะถ้าเขาอธิบายไพ่ใบนี้ไม่น่าจะกลับหัว เขาอาจจะบอกคุณแต่ไม่ได้บอกทุกเรื่อง แต่เขาไม่ได้โกหกนะ คือ intention เขาความตั้งใจเขาที่มีต่อคุณนะเขาไม่ได้โกหก แต่เขาไม่เห็นประโยชน์ในการบอกเรื่องราวต่างๆกับคุณ ซึ่งคุณรู้สึกว่า งั้นก็แปลว่าเขาไม่ได้อยากจะเริ่มต้นกับคุณในฐานะคนรัก ใช่ไหม ถ้าเขาไม่เปิดใจ ไม่ได้เล่าให้ฟัง ไม่ได้อยากผ่านเรื่องราวอะไรไปกับคุณเนี่ย แปลว่าเขาไม่ได้รักคุณใช่ไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณจะมีเรื่องพวกนี้อยู่ในหัว ทั้งที่จริงๆเขาก็อยากเริ่ม แต่เขาไม่พร้อม คนไม่พร้อมคือไม่พร้อมนะคะ ถ้าคุณเป็น Empress แล้วคุณมีครบเนี่ย แต่เขาขาดอะไรไปหลายๆอย่างอะ แล้วถ้าเขารักคุณน่ะ เขาจะไม่อยาก ไม่อยากดึงให้คุณมาอยู่ในจุดที่เขาอยู่ จุดที่เขายังไม่มีอะไรเลยอะ เขาจะอยากให้คุณแบบได้ดี ได้เจอคนที่ดี หรืออย่างน้อยถ้าคุณจะเป็นโสดอยู่แบบนี้ ก็ให้คุณได้อยู่ในที่ที่ดีของคุณ มีบ้านของคุณ ได้อยู่ในที่ของคุณที่ไม่ใช่ที่ที่เขาอยู่แล้วมันลำบาก จุดที่เขาอยู่อะค่ะ มันไม่ค่อยดี เขารู้ว่าเขาไม่เคยให้ความชัดเจนกับคุณ หรือบางคำถามที่คุณถามเขาไม่ได้ตอบ เขารู้นะคะ เขารู้ ในขณะที่ตัวคุณเนี่ย คุณเป็นคนที่ชัดเจนตรงไปตรงมามากว่า จะรักจะเลิกหรือจะคบพูดมา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฉันรักเธอ เธอจะรักฉันไหม หรือจะไม่รักจะได้ไป อะไรอย่างเงี้ย คือคุณค่อนข้าง Energy Queen of Swords อะ ค่อนข้างที่จะตรงไปตรงมาฉลาด แล้วก็รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเอง คราวนี้มันก็เลยกลายเป็นว่า เหมือนเขารักคุณจากไกลๆอะ เหมือนการอธิบายของเขามัน มันจะไม่มีเหตุผลมากพอที่จะทำให้คุณอยากอยู่และเขาจะไม่ทำด้วย เหมือนกับว่าเขาไม่พร้อมอะค่ะ ว่าแล้ว โอ๊ย เขา เขาไม่พร้อมในที่นี้คือเขายังไม่พร้อมในการพัฒนาความสัมพันธ์ เพราะเขาเพิ่งออกมา มันมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของความกลัวด้วยนะ เขากลัวว่าคุณจะซ้ำรอยกับคนรักเก่าเขาหรือเปล่า ที่แบบมันต้องจบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มัน มันแย่ มันแย่ แค่รู้สึกว่าเรื่อง เรื่องฝั่งเขามันหนัก หนักมาก มาก นะคะ แล้วก็พอคุณชัดเจนว่าคุณอาจจะ ถ้าเธอไม่รักฉันเดี๋ยวฉันจะไปหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอคุณชัดเจนแบบเนี้ย เขาจะทันทีทันใดเลยค่ะ ที่แบบไม่ให้ไป อย่าเพิ่งไป ไม่ให้ไป มาเจอกันหน่อยได้ไหม หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะอยากดึงให้คุณอยู่ เพราะถ้าวันหนึ่งที่คุณจะเดินออกไปจริงๆอ่ะ เขาจะแบบไม่ยอม เขาแค่ไม่พร้อมตอนนี้ไม่ได้หมายความว่าในอนาคตเขาจะไม่พร้อม แล้วเขาเจอคุณแล้วเขาไม่อยากปล่อยคุณไปนะคะ ซึ่งถามว่าคุณใจอ่อนไหมที่จะอยู่ต่อ ใจอ่อนค่ะ อยู่ค่ะ จากที่ตอนแรกชัดเจนจะไปใจแข็งมาก พอเขาพูดปุ๊บ เขาเข้ามาหามาเจอปุ๊บคุณแบบ ไม่ไปก็ได้ คืนดีก็ได้ <laughs> อืม คนคนนี้เป็นคนคิดเยอะ คิดเยอะ คิดหนัก ฉลาด รอบคอบ อาจจะใช้เวลาคิดทั้งชาติ ตัดสินใจอีกสองชาติ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม ที่เขาไปตัดสินใจดึงคุณกลับเข้ามาอยู่ในชีวิตเขาแบบที่พูดออกมาเลยว่า ไม่ไปได้ไหม อยู่ตรงนี้กับเขา เมื่อนั้นแหละ เขาคิดมาดีแล้ว ตัดสินใจดีแล้ว และเชื่อคำพูดเขาได้ ถึงแม้ว่าความหวังมันจะมีน้อยนิด แต่อย่างน้อย เขามีคุณอยู่ข้างๆอะค่ะ เขาจะพยายาม บิวตัวเอง สร้างตัวเองกลับขึ้นมา แล้วก็เป็น The Emperor ที่แบบหัวตั้งอะ ไพ่หัวตั้งนะคะ คู่กับคุณที่เป็น Empress ให้ได้ ในขณะที่ตัวคุณอะ คุณจะรู้สึกว่า อ๋อ เคสจะบอกว่า ไอ้เรื่องการเริ่มต้นหรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้าเขาดึงคุณไว้เนี่ย เขาจะแค่ดึงไว้นะ แต่เขาจะไม่อธิบายอะไร เพราะทุกอย่างมันจะอยู่ในหัวเขา แผนต่างๆ การทำนั่นทำนี่อยู่ในหัวเขา เขาจะไม่อธิบายนะคะ แล้วก็คุณจะรู้สึกว่า อ้าว ไหนรั้งฉันไว้ แล้วไหนไม่เห็นพัฒนา ไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย รั้งฉันไว้แล้วก็เหมือนเดิม คือเหมือนแบบ เหมือนไม่ได้พยายามจะเริ่มหรืออะไร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็ปล่อยให้คุณรู้สึกว่าก็อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเหมือนเดิม อะไรของเขาวะ อย่างเงี้ย คือคุณ คุณ คุณจะหงุดหงิดนิดนึงว่าแบบว่า ก็ดึงให้อยู่แล้วทำไมถึงไม่มีความชัดเจนให้อะไรเงี้ย เพราะว่าเขาจะไม่อธิบายในสิ่งที่อยู่ในหัวเขา คุณ คุณ คุณจะได้รู้แค่ว่าเขาดึงให้คุณอยู่ แต่คุณจะไม่เข้าใจว่า เพราะอะไรดึง ดึงให้อยู่อยากคบหรอ หรือว่ารักหรืออะไร เขาจะไม่ได้สารภาพหรืออะไรพวกนั้นนะคะ มันอยู่ในหัวเขา อืม คนนี้ค่อนข้าง traditional เนาะ ค่อนข้างที่จะ ถ้าอยากจะคบหากับคุณ เขาอยากเท่าเทียมกับคุณก่อน ถึงจะเปิดตัวว่าเป็นแฟนแล้วขอเป็นแฟนนะคะ ต้อง elegance ธรรมดาไม่ได้ คนเนี้ย <laughs> อีโก้ เอ่อ คราวนี้ก็จะมีปัญหา คือเรื่องไพ่มันหมดเนาะ คือมันจะจบตรงที่ว่าตัวเขาเนี่ย อืม มัน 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 มันจะยังเป็นปัญหาอยู่ ไอ้เรื่องที่เขาไม่พูดหรือไม่อธิบายเนี่ยค่ะ ถ้าเรื่องนี้มันตรงกับเรื่องของคุณเนี่ย คุณอาจจะต้องใช้ความสามารถในเรื่องของการอดทนเป็นพิเศษ เข้าใจเขาในแบบที่เขาเป็น คนคนนี้อาจจะเป็น introvert เล็กๆก็ได้ ก็คือไม่ได้พูดทุกอย่างอะไรเงี้ย เป็นคนไม่ค่อยพูดแบบ ทุกสิ่งทุกอย่างให้ใครฟังอะค่ะ จะต้องสังเกตเอาแล้วก็หาจังหวะดีๆ ถ้าจะถาม คิดว่าเขาตอบนะ เขาคงตอบ แต่อย่าถามในสิ่งที่มัน มันเป็นเรื่องอดีตแบบอดีตของเขาค่ะอย่าแตะ ไม่ไม่แตะดีกว่า ถ้าเขาสบายใจวันไหน หรือถ้าเขาเชื่อใจคุณมากกว่าเนี่ย เขาจะพูดเอง เดี๋ยวเขาจะเล่าให้ฟังเองอะไรเงี้ยค่ะ ให้อยู่กับปัจจุบันแล้วก็บางบางเรื่องบางคำถามเนี่ย ถ้ารู้สึกว่าไม่ยุติธรรมก็ถามเขาได้ ว่าเออเราเป็นไรกันหรืออะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่า ถ้าคุณรู้สึกว่าถ้าฉันต้องอดทนขนาดนั้นนะกับคนแบบเนี้ย คนที่แบบ emotional ก็ไม่ว่าง เวลาก็อาจจะไม่ค่อยมี คิดอะไรก็คิดอยู่ในหัว ใครจะไปอ่านความรู้สึกออก ใครจะไปอ่านใจได้อะไรเงี้ย ถ้าคุณไม่ชอบคนลักษณะแบบนี้ ต่อให้ไพ่บอกว่าคุณเป็นคู่กันก็ตาม คุณมี free will ที่จะไม่เลือกเขาก็ได้ คุณจะตัดสินใจให้ The Tower เป็นแบบนี้ก็ได้ เพื่ออะไร ถ้า The Tower เป็นแบบนี้ คุณจะได้ไปเริ่มใหม่จริงๆ ที่อื่น ที่ใหม่ งานใหม่ คนใหม่อะไรเงี้ย ได้ ได้แน่ๆ ถ้าคุณจะไป แต่สำหรับคนส่วนใหญ่ที่เลือกนะคะ เค้กก็เห็นว่าคุณน่าจะเลือกคนนี้ ถึงคุณจะรู้สึกแบบงงๆ ปวดหัวกับเขานิดหน่อยอะไรเงี้ย ด้วยนิสัยเขาอะไรเงี้ยค่ะ แต่ใจคุณอาจจะยังผูกกับเขาไว้อยู่ ก็เลยไม่ได้อยากจะไปไหน เออ ประมาณนี้นะคะ ไพ่หมดแล้วก็ขอบคุณมากที่เข้ามาฟังนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า ส่วน extended เนี่ย จริงๆเค้กอยากทำ แต่ว่าเดี๋ยวดูก่อน คิดว่าน่าจะไม่ได้ทำหรือเปล่าสำหรับ อี พี นี้นะคะ อืม เค้กมีหลายๆอย่างที่จะบอกอะ แต่ว่าพูดไม่ออก คุณกับเขาไม่ได้ปุบปับนะ กับการชอบกันนะคะ ใช้เวลารู้จักกันพอสมควรเลย เพราะคนคนนี้เป็นคนที่เปิดใจยากมากในการที่จะรับใครเข้ามาในชีวิต เนื่องจากเรื่องราวเก่าๆที่เขาเคยผ่านมา ถ้าคุณจะรักคนแบบนี้นะ คุณต้องใช้ความอดทนมากๆเลยอะ ซึ่งมันอดทนมากจริงๆค่ะ มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่แฮปปี้เลยด้วยซ้ำกับการมีเขาอะ อืม ต่อให้เขาจะเป็นคู่คุณก็ตามอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ลองดูนะคะ ขอบคุณมากที่เข้ามาฟังนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย